ต้องบอกกันนะว่าเป็น Civic FE ที่ผมได้มาแล้วไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับ เพียงแค่ สองหมื่นสามพัน กิโล รับประกันไมล์แท้นะครับ ประวัติดีแน่นอนนะครับคันนี้ อ่าแล้วก็ประวัติศูนย์ตรงนะครับใบสวิตนี่ให้ดูใบสวิต สวัสดีครับ วันนี้แนะนำจากอันโปรโตคานะครับ มีรถสวยๆรถน่าใช้ รถสภาพป้ายแดงคันหนึ่งเข้ามาใหม่ครับ วันนี้เป็น Honda Civic FE นะ เป็น สองจุดศูนย์ ตัว e:HEV หรือเป็นตัว Hybrid นั่นเองนะครับ และเป็นตัว Top RS ด้วยนะครับ บอกเลยว่าสภาพดีแน่นอนนะฮะ รถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่นสามพัน กิโลการันตีไมล์แท้แล้วก็สภาพสวยงามแน่นอนนะครับผม บอดี้เดิมสวยสีเดิมทั้งคันเลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า Civic FE คันนี้นะครับสภาพเดิมเป็นยังไงบ้าง ออปชั่นต่างๆมีน่าสนใจบ้างวันนี้ผมจะพาไปชมกันนะครับก็มาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางโปรโตคาด้วยนะครับหากกดติดตามได้บอลนะก็มาชมกันได้เลย Honda Civic FE นะครับ สองจุดศูนย์ E Hybrid หรือว่า e:HEV RS นะครับผมนี่ครับ RS ดูรู้จักอะไรนะครับ อย่างแรกเลยครับคือกระจังหน้าจะมีโลโก้ RS แท้นะครับไม่ได้แปะเพิ่มนะอ่าเอาชุดแต่ง RS Part รอบคันนะครับแล้วก็นี่ไฟต่างๆนะไฟเดินทางมานี่ไงครบเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี แล้วก็ไฟ fog lamp หรือว่าไฟตัดหมอกในตัวครบหมดเลยนะครับผมสีดำเดิมโรงงานนะครับเหลือแค่ขัดเคลือบสีรถก็จะเงากว่านี้อีกเยอะเลยนะครับผมอ่าการันตีบอดี้เดิมก็ไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีบอดี้เดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาถึงล้อแม็กกันนะครับตัว FE RS นะครับจะเป็นล้อแม็กแบบนี้เขาเรียกล้อแม็ก two-tone นะครับผมนี่ครับจะเป็นสีเงินตัดกับสีดำนะครับเท่มากยางมิชลินไพลอตสปอร์ตนะครับ สอง สาม ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับรถแค่ สองหมื่น โลจะเปลี่ยนยางให้แล้วนะครับแสดงว่าเจ้าของเก่าต้องดูแลรถดีขนาดไหนนะแล้วเปลี่ยนเป็นยางมิชลินด้วยนะยางนี้ยางดีแน่นอนนะครับผมดิสเบรกคู่หน้าครบจานเบรกสภาพดีครับแล้วก็ช่วงล่างโช้คเดิมสปริงเดิมหมดนะครับกระจกข้างนะครับเป็นสีดำเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีกล้องเลนวอด้านซ้ายนะครับผมกระจก Honda แท้รอบคันไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับอ่าสวยงามแน่นอนแล้วก็บอดี้เดิมๆไม่มีกันสาดนะครับมือประตูจะเป็นโครเมียมนะครับคันนี้ด้านในนี่ครับด้วยความที่เป็น RS นะครับด้านข้างต่างๆเนี่ยจะมีเป็นหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับทั้งคันเลยนะครับ texture งานสวยมากนะครับบอดี้เดิมบอดี้สวยนะครับน็อตไม่แกะไม่ถอดเลยนะครับแล้วก็เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับต่อกลมชัดเรียงสวยบอดี้แบบนี้เลยนะครับนี่เนี่ยตามสันตามคมเห็นไหมครับอ่าบอดี้สวยแล้วก็เสากลางนี่ครับเดิมหมดเลย แล้วก็เบาะหนังแท้รอบคันตัดด้วยผ้าอัลคันทาร่าเดิมด้วยด้ายแดงนะครับ นี่เป็น signature ของตัว อาร์ เอส ของ Honda เขาเลยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบนะครับนี่ครับ scuff plate เดิมๆเลยนะครับแล้วก็ งานสติกเกอร์เดิมจากโรงงานเขานะครับแล้วก็เจ้าของเก่ามีการพ่นกันสนิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ประตูบนล่างเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็นี่ครับสติกเกอร์เพจตัวถังอยู่ข้างล่างนะครับเลขเครื่องถังตรงตามเล่มนะครับนี่นะฮะ แผงข้างประตูต่างๆนะครับสภาพดีมาก นี่ body บนล่างเดิมหมดนะครับแล้วก็ เม็ดอาร์คนะครับประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับเดิมหมดนะครับบนล่างสภาพเดียวกันเลยนะครับนี่ marking ต่างๆเดิมอยู่ครบหมดนะครับ นี่เห็นไหมเดิมหมดเลยนะครับด้านหลังก็จะมีแอร์หลังด้วยก็สามารถชาร์จแบตสองที่หรือว่าเป็นตัวเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับไมล์ สองหมื่นสามพัน กิโลนะครับลองดูสภาพได้ครับสภาพสวยงามมาก ฝ้าหลังคาไม่ลงอักขระใดๆเลยนะครับสภาพรถคือป้ายแดงเลยนะครับใหม่แล้วก็ ใช้น้อยนะครับไมล์แค่ สองหมื่นสามพัน กิโลนะครับ body ต่างๆเดิมหมดเลยแล้วก็ยางหลังฝั่งซ้ายยางมิชลินนะครับผมยางปีสองพันยี่สิบสามนะครับนี่ยางใหม่จริงๆนะครับนี่ก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับรอยขีดข่วนแต่ก็ไม่เยอะนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานซื้อไปคุ้มแน่นอนยางก็ใหม่ประวัติก็ดีนะครับน้ำมันเติมอะไรได้บ้างขั้นต่ำขอเป็นโซฮอลเก้าสิบเอ็ดโซฮอลเก้าสิบห้านะ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ก็เติมได้นะครับแต่ผมขอขั้นต่ำเป็นโซฮอลเก้าสิบเอ็ดหรือว่าเป็นโซฮอลเก้าสิบห้าดีกว่ารถมันจะวิ่งแล้วก็จะขับดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมไฟท้ายของ Civic FE นะต้องคืนเปิดไฟหรี่มาเนี่ยมันจะวิ่งเป็นเส้นแบบทั้งโคมเลยนะครับสวยงามมากนะครับมันก็จะมีสปอยเลอร์ท้ายสปอยเลอร์ท้ายนี่จะเป็นของตัว อาร์ เอส เขานะครับจะมีชุด part ท้ายนะแล้วก็เนี่ยครับสปอยเลอร์ท้ายแล้วก็โลโก้ต่างๆนะครับ Civic อาร์ เอส E H E V นี่ครบหมดเลยนะครับผม แล้วก็นี่นะฮะ พวกตามฝักท้าย ดูง่ายๆครับน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดพอนะครับผม อ่ารถใหม่แบบนี้นะครับต้องเดิมแบบนี้เลยนะครับตะเข็บด้านข้างซ้ายขวาสภาพเดียวกัน ไม่มีอุบัติเหตุเลยเบาหนักผมว่าไม่มีนะถ้าผมดูจากเบื้องต้นมานะครับคันนี้ใส่ Civic FE นี่คือตรงรุ่นเลยนะครับตัวแผ่นยาง ด้านหลังยางอะไหล่ไม่มีแล้วนะครับจะมีนี่ปั๊มฉุกเฉินกับตัวเติมลมยางนะครับรถสมัยใหม่ไม่ค่อยมียางอะไหล่แล้วนะครับผม แต่ว่าพื้นที่การวางของค่อนข้างเยอะนะเรียกว่ากว้างเลยดีกว่านะครับ มีกล้องทางหลังในตัวแล้วก็โลโก้เขาจะเป็น Honda แบบเนี้ยเป็นไฮบริดใช่ไหมจะมีเส้นฟ้าๆอยู่ในวงนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากรถสีดำนะ บอกตรงว่า อาร์ เอส น่ะสีดำเนี่ยมันเข้ากับล้อแม็กแบบนี้นะเพื่อนๆซื้อไปอาจจะไปแต่ง modify เพิ่มเติมก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าใครชอบเดิมๆนะได้ยางเซตนี้ก็คุ้มแล้วนะครับโช้คอัพเดิมสปริงเดิมหมดเพราะว่า fitment รถประมาณนี้กำลังดีนะครับไม่แบบว่าไม่ใหญ่เทอะทะก็ขับง่ายนะครับรถดูง่ายแล้วก็ประวัติศูนย์ตรงแล้วก็ warranty ศูนย์สามปีแสนโลยังอยู่ครบนะรู้สึกคันนี้จะมี Ultimate Care ห้าปีนะเดี๋ยวผมขอเช็คให้ทีนึงนะครับแต่ผมจำได้ว่าเจ้าของเก่าแจ้งมาว่าเขาซื้อเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมขอดูให้ body สวยนะครับ นี่น็อต body ต่างๆนะครับตะเข็บต่างๆเดิมหมดเลยนะครับสภาพสวย อย่างที่ผมแจ้งครับคันนี้ไม่เคยทำสีไม่เคยทำสีก็คือรถไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับ มาเดิมจริงๆนะครับรถปียี่สิบสามแท้ด้วย ยี่สิบสามจุดยี่สิบสาม นะเจ้าของเก่าเดิมใส่ป้ายทะเบียนประมูลมานะครับตอนนี้สลับออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะฮะ ดูครับ body ต่างๆเดิมหมดบนล่าง สติกเกอร์ไซส์ลมยางมอกรถผลิตศูนย์ไทยต้องมีมอกนะหรือว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับผม แล้วก็นี่ครับ เม็ดอาร์ค ด้านข้างต่างๆเดิมหมดเลยนะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับผม body สวยงามจัดๆนะครับไฟหน้าออโต้มีครบพวงมาลัย multifunction สองฝั่งมี cruise control มีครบทุกอย่างนะครับแล้วก็กระจกออโต้แค่คู่หน้านะเออนี่นะครับกุญแจ push start อ่าคันนี้จะมีกุญแจทั้งหมดสามดอกนะจะเป็นคีย์การ์ดหนึ่งแล้วก็กุญแจตัวจริงอีกสองนะครับก็เท่ากับจะมีสามแบบนะครับใครที่เคยใช้ FE จะรู้ว่ามันมันมีคีย์การ์ดนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะครับว่าตัวไฮบริดคันนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างครับกับ Civic FE คันนั้น อ่ะมาดูฝากระโปรงนะครับคันนี้ก็จะมีพวกสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะเพราะคันนี้ไม่เคยทำสีเลยนะครับอ่ะมาดูด้านในกัน จะเป็นไม้ค้ำอยู่นะ นี่ สติกเกอร์ต่างๆเดิมอยู่ครบหมดเลยนะครับแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ ก็นี่นะฮะ นี่บนล่างแก้มซ้ายขวาเดิมหมดเลยเห็นไหมว่าน็อตถ้ามันเดิมอ่ะมันจะไม่มีรอยไขเลยนะครับมันก็เอานิ้วมารูปแบบนี้นี่ เดิมหมด นะครับ สภาพเดียวกันนะครับซ้ายขวา นี่สติกเกอร์ แล้วตัวถังอยู่นี่เหมือนกันนะ นี่เห็นไหม แก้มซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับ เบ้าโช้คด้านในนี่ เดิมหมดนะครับไม่เคยเปลี่ยนโช้คนะครับ แล้วก็นี่ คาน่านะครับสภาพเดียวกันหมดเลยนะครับ สภาพดีสภาพสวยครับรถใหม่มากนะครับรถปียี่สิบสามรถกี่ปีรถสองปีวิ่งปีละหมื่นนิดหน่อยนะครับถือว่าประวัติดีเลยนะครับแล้วก็สภาพ คันนี้เหมือนรถป้ายแดงนะครับประหยัดป้ายแดงไปเกือบสี่แสนเลยนะครับ สองจุดศูนย์ เบนซิน อี เอช อี วี หรือว่าเป็นเบนซินไฮบริดนั่นเองนะครับไฮบริดเนี่ยเห็นไหมจะมีภาษาส้มๆอย่างนี้นะครับเข้ามาตัวแบตเตอรี่ไฮบริดต่างๆนะครับน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาเองนะครับนี่ครับดูความใสของเขา ไม่เห็นใช่ไหมนี่ดู ดิ ใสแจ๋วนะครับเพราะว่า เพิ่งเข้าศูนย์ตอน สองหมื่น โลไปนะครับ ประวัติดีแน่นอนห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลยนะครับประวัติดีสภาพรถเหมือนป้ายแดงนะครับซื้อเงินสดก็คุ้มจะไฟแนนซ์ก็ได้ประวัติดีฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะครับสนใจเรื่องแค่ไหนก็ทักมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับว่าตัว Civic FE คันนี้ออปชั่นด้านในของตัว อาร์ เอส มีอะไรบ้างนะครับไปชมกัน เหยียบเบรกกดปุ่ม start อ่าหน้าจอก็จะขึ้นปกติเลยนะครับผมไม่มีอะไรแจ้งเตือนนะครับต้องบอกกันนะว่าเป็น Civic FE ที่ผมได้มาแล้วไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับเพียงแค่ สองหมื่นสามพัน กิโล รับประกันไมล์แท้นะครับประวัติดีแน่นอนนะครับคันนี้ อ่าแล้วก็ประวัติศูนย์ตรงนะครับใบสวิตนี่ให้ดูใบสวิต ที่บอกประวัติศูนย์ตรงเพราะว่าผมเช็คหมดแล้วนะครับ คันนี้เข้าศูนย์มาล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ปีสองห้า สองห้าคือปีนี้เนาะตอนเดือนสามเข้าอีกทีคือตอนไมล์ สามหมื่น กิโล จาก Honda พระรามสามนะครับ เนี่ยของเก่ามันเป็นทะเบียนประมูลนี่คือทะเบียนเก่าเขานะครับ นะของ Honda พระรามสามเพราะว่าเขาใช้รถที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ เนี่ยประวัติศูนย์ตรงเช็คได้นะครับไม่ตรงตามแจ้งรถซื้อคืนแต่จำนวนหมดเลยนะครับ ประวัติดีแล้วก็รถ service ถึงนะครับสภาพมันยังใหม่มากๆเลยนะครับหน้าจอทุกอย่างปกติหมดมีทั้งความสปอร์ตในตัวนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับสภาพดีสภาพสวยหลังคาสะอาดไม่ลงอักขระใดๆจอเป็นเป็นจอแผนที่นะครับมีครบทุกอย่างเลยนะครับ Apple CarPlay Android Auto ต่อได้หมดแล้วนะครับผมแล้วก็ กล้องถอยหลัง นี่มีครบทุกอย่างนะครับ เกียร์ก็ ใส่เกียร์แล้วพวงมาลัยไม่สั่นถือว่ามันยังใหม่นะครับคันนี้ไม่มีให้ติเลยนะครับนอกจากคำว่าใหม่อย่างเดียว คอนโซลแอร์ต่างๆเนี่ยเป็นลายแบบลายรังผึ้งเนาะนี่สวยงามมากแอร์ดิจิตอลแอร์ออโต้มีครบที่ชาร์จแบบ wireless charging มีแล้วนะครับต่อ ยู เอส บี สองจุดนะครับที่วางแก้วสองแก้วแล้วก็ Drive Mode ต่างๆ Normal Eco Sport มีครบทุกอย่างนะครับพวงมาลัย multifunction มี Cruise Control มีระบบเขาเรียกว่า Lane Keeping นะครับพวกระบบการการเปลี่ยนเลนนะครับหรือว่า Honda Sensing มีครบเลยนะครับเพราะว่ากล่องควบคุมของมันก็ยังอยู่นี่นะครับนี่จะมีทุกอย่างครบนะครับ โอเคครับสภาพใหม่มากใหม่จริงๆนะครับ รถปีสองพันยี่สิบสามแท้ ยี่สิบสามจุดยี่สิบสาม เลยนะครับราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปแจ้งในรถให้ฟังกันนะครับไป ถือว่าเป็นรถสภาพป้ายแดงเลยนะครับกับเจ้า Civic FE คันนี้นะครับเป็นตัว อาร์ เอส Hybrid นะครับหรือเรียกว่า สองจุดศูนย์ e:HEV นะครับป้ายแดงล้านสองแสนกว่าบาทประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ตอนนี้มือสองราคามันเหลือเพียงแค่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุ้มแน่นอนนะครับรถปียี่สิบสามแท้รถแค่สองปี warranty ศูนย์อยู่ครบหมดนะครับซื้อไปคือสบายใจได้แน่นอนนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีแถมยางมิชลินปีสองพันยี่สิบห้าด้วยนะครับสภาพใหม่ก็พร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับคันนี้สนใจซื้อติดต่อมาที่โปรโตคาร์ได้นะครับจะไฟแนนซ์ได้ซื้อเงินสดได้สนใจเงินแค่ไหนก็ทักข้อความมาคุยกันนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดเรามีประกันถึงหน้าบ้านนะครับไฟแนนซ์ผ่านเรามีประกันส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีนะเพียงแค่แชร์ location มานะครับรอรับรถที่หน้าบ้านได้เลยครับผมสนใจซื้อแบบไหนก็ทักมาข้อความมาได้เลยนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องทางที่ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางโปรโตคาร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแนะนำก็เจ้า Civic FE คันนี้นะครับราคาเพียงแค่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไมล์ สองหมื่นสามพัน กิโลรับประกันไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะว่าใบ service ยังอยู่ที่หน้าจออยู่เลยนะครับสนใจซื้อติดต่อมาที่โปรโตคาร์ได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ